นะครับแป๊บนึงนะครับ
เมื่อกี้ก็นั่งอยู่กับพี่คนเดียว
ไปไปดิวไปกินข้าว
ดู
ร้านจะ
ดูคนนั้นน่ะ
เอารถเข้ามาเลยรถเข้ามา ผมรถตำรวจจอดอยู่เนี่ยวิ่งเข้ามาเลย
น้องเคยตีไหมเคย
ยอด
เอ้าผู้ใดมาตีพี่สาวอ่ะผู้ใดยิ้ม
ผู้ใดยอมเนี่ยเป็นค่อยๆไม่ยอม
รถที่แมงรถตีกันตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้ว
เอาบอดมาไปเอาบอดมาไปไป
หมดเอาบอดหมด
ใจแม่ง
บอดไอ้ไอ้นี่ถือมาแล้วก็บอดนะไปไว้
เอ้กุญแจรถอยู่ไหน
จะรถอยู่ไหน
เอามา เดี๋ยว โอ๊ย
พี่ตื่นเต้นอย่างพอแล้วพี่ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก
มันไม่ได้ตื่นเต้น เจ็บมันก็เราจะลืมเจ็บแล้ว
ฟาดเอาฟาดเอาผู้ใดยี่แลนหนีเนาะบ้าบ่ โอ้ พี่บ่ฮึกขึ้นอ่ะพี่นักขาหลุดเองครับโคตรแม่ง โอ้
ไปแล้วบัก
มีแอลกอฮอล์ป่ะ
บักกดดันกูไปไหนแล้ววะ
มีแอลกอฮอล์ป่ะอยู่นี่นะ ขอเช็ดแผลนะ
พี่เป็นไร
ก็มันกัดนั่นแหละ
โอ้ยเบิ่งดีหมาบ่วะ
หมา
มันไม่เคยเห็นแบบนี้เลยในชีวิตเพิ่งครั้งแรกนี่แหละที่มันถึงมันตีอ่ะ
เฮ้ยสัน
สันตัวมุงค่อยกดดันแม่นไปไหนแล้วบัก ปีป๊อบ
กระเป๋ายาวไหมไกลกระเป๋ายาวมางาน
ไม่โดดทีเลยทำหลบสิเนาะ
ทำเท
ใส่ลาดเลย
เทใส่แผลเลยเทใส่แผลแล้วก็ขยี้ขยี้เลยก็ใส่ถุงมือเลยวะ
ไม่มีถุงมือ
เปิดปากแห่ขยี้ขยี้เลย
โดดถีบแล้วล้มปุ๊บลุกไม่ขึ้นเลยนะ
ได้เยอะบ่
ไม่ลึกไม่ลึก
มันเรื่องดอกจาห้อยกัด
เดี๋ยวบอลมาบอดบอลเดี๋ยวบอลแม่บอลอยู่หลังรถอ่ะ
กัด
มาเราเอาคนมาหามหลายๆนะครับ
ใครเป็นคน ใครเป็นคนเอาบอร์ดมา
ใครเห็นไหมถือไม้นะ
ไม่ไม่ไม่ มันหาบอลหลังแค่นี้เหรอ
ยาอ่อนวะ
ปิดไหม
ก้นเล็กก็ไม่มี
มีอะไรไหม
อันใหญ่พันเลย
อันใหญ่นะพันรถ
มีแต่ท็อปก๊อตเนี่ย
แล้วพวกแกจะทำ
คือใส่ท็อปก๊อตกลางนะวะ
เออก็นั่นนี่
เอาเล่น
พี่กลัวเองไม่ได้กลัวเจ็บ
แล้วมาด้วยกันด้วยเอาตีกันเองเอา
พี่จะได้ละ
มีก๊อตบ่ก๊อตแผ่นบ่มีบ่มีแต่ท็อปก๊อตบ่
บอกลุงรับสิให้เอกไม่อยู่กับลุงรับก็ได้ไม่ได้อยู่สายเดียวกันก็ได้จะเป็นไรแกไม่เมาแกไม่เป็นอย่างนี้หรอกพี่ดุยน่ะ
ก็บอกแล้วว่า
รถอยู่ไหน
รถอยู่เนี่ย
จบดิ จบอยู่เนี่ย
เออพี่โจ๊กถือบอร์ดไปก่อน
ไม่เคยมามีคนมุ่ง ถ่ายรูปไปเลย
เลยนี่นะ เนาะก็คืออย่างเงี้ย
พิกัดครับ
โจ๊กอยู่ไหนโจ๊กโจ๊ก
ไม่อันหัวอันส่งน้ำแข็ง
ไป
หาสแต็กเนี่ย
โจ๊กมันรหัสอะไร
ตีอยู่นี่ตี
นู่นน่ะมันอยู่นู่นน่ะเอามันมาดูส่องไฟมันมา
แต่ละคนก็ปักแจ้งเนาะใครแบบผู้ลำบากส่งบัตร
เห็นไหมเห็นไหม
เอามานี่ดูเอามาส่องไฟหามานี่
เอารถที่บอกรถไปแล้ววันนี้มาตียายสาวนี่เลยเรียนมา
ตีกันสองรอบแล้วตีกันอยู่คนเดียวนึงแล้ว แล้วก็เลยพยายามสิเลี่ยงหนีเราแล้วเราแลนมาใส่
แล้วรถจอดอยู่นี่บ่
โจ๊กเอาไปเดี๋ยวว่ากันเซาเซาเซา
แล้วเอานี่มาบ่สายลับมาบ่
ใช่ไหมคะ
แกแกมีสติอยู่ให้แกจับเอาหลายๆคนเด้อเอาหลายๆคน ขึ้นบอลเลยขึ้นบอลเลย
กัดแกนั่นแหละกัด
ที่หนึ่งอย่าลืมเอา
จ้านั่นแหละส่งน้ำแข็งมานี่ละแม่นมัดลูกค้าเราเบิด แล้วนี่ก็ลูกน้องมันเนี่ย
เมาแล้วเป็นอีกคนนึง แล้วมาตียายผู้ใดยอม
แล้ว เป็นเมียเรา
ตีแม่งรถเนาะ
พยายามเลี่ยงลูกหลานนี้บ่ให้ไปปะทะกัน แต่มันก็นำมาตีหนูบักนี่เห็นมันก็เลยมาซอย
ไม่ลึกหรอก
บ่มีผู้ใดซอยนี่น่ะ ยืนอยู่เป็นร้อย
ก็ไม่เคยไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้ว่าจะมี
ฟาดเอาฟาดฟาดเชียโอ้บ้าว่ะตายวันนี้เนาะผู้หญิงนะ
เอาเพื่อนเมาบ่ครับ
เมาจะเมาหลายแล้วเพิ่นเพิ่นจะ
เดี๋ยวให้เพื่อนให้เพื่อนขยับเอง
เพิ่นจะขับรถกลับแล้วบ่ให้ขับย่านไปตามเขาอีกเพราะว่าเคยเห็นเสาไฟฟ้าขาดไปเที่ยวนึงแล้ว โอ้ยยกไหวบ่เนาะ
นอนดีกว่านอนดีกว่าเอาหลายๆคนหลายๆคน
นอนเลยครับนอนเลยครับ
เอกโทรศัพท์อยู่ไหน
อยู่นี่ บอกแอน
หลายๆคนหลายๆคน
แล้วบอก
เอารองเท้าให้เพื่อนนะครับ
หลายคนครับได้เท่าไหร่ยิ่งดี อยากจะนอน
เอามาทางนี้
จับ
มาไป
จับอย่างนั้นเลย
เอาหลายๆคนหลายๆคน
มาข้างนี้ดิข้างมาเข้ากลางกลางคนนึงหนึ่งสองสาม
เอาเอาเอา
เดี๋ยว
ไปใครจะไปล่ะไป ไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมีสองคนสองคนสองคน
สุดท้ายมาจนชะตาไม่เข้าใจ บอกไม่ไม่มีหนทาง แต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป บอกเส้นขอบฟ้าที่ครั้ง
พระเอก เอ็ม วี ฮะ
ฉันหรือไม่ ต้องอยู่กลางคืนคง ชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังจะนำจะไป เยี่ยมมากทุกคนจ้า โว้ โว้ โว้โว้ โว้ โว้ จะออกไปแต่